สนับสนุนโดย True 5G การันตีด้วยรางวัลผู้นำ 5G ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
สวัสดีครับคุณผู้ชม 8:32 น.ต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจกับผมอีกบรรพตธนาพสุขและทีมงานเช่นเคยนะครับมาเกาะติดสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกันครับสำหรับในช่วงแรกนี้ไปเริ่มต้นทางฝั่งของต่างประเทศก่อนทางฝั่งของจีนเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการจัดระเบียบบริษัทเทคโนโลยีซึ่งหลายอย่างเริ่มที่จะมีกฎเกณฑ์คุมเข้มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งในเรื่องของการระดมทุนนะครับแล้วก็การขยายกิจการมาดูกันครับ เรื่องนี้เปิดเผยจากสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับโดยอ้างแหล่งข่าวนะโดยบอกว่าสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซของประเทศจีน ตอนนี้ร่างแนวปฏิบัติใหม่ครับกำหนดให้บริษัทอินเทอร์เน็ตจีนรายใหญ่ต้องขออนุมัติก่อนถ้าหากว่ามีแผนที่จะลงทุนหรือระดมทุนครับ โดยข้อกำหนดใหม่นี้จะนำไปใช้กับบริษัทต่างๆที่มีผู้ใช้งานกว่า100ล้านคนหรือมีรายได้มากกว่า 10,000 ล้านหยวนนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ 1,580 ล้านเหรียญนะครับ นอกจากนี้ ถ้าหากว่าบริษัทอินเทอร์เน็ตรายไหนก็ตามมีรายชื่ออยู่ในรายการประเภทที่เป็นกิจการต้องห้าม ของคณะกรรมการการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนในช่วงปีที่ผ่านมาครับถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ก็จะต้องยื่นขออนุมัติด้วย กฎระเบียบใหม่นี้จะทำให้การกำกับดูแลจากหน่วยงานภาครัฐเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จับระเบียบยักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ตอนนี้ยังขาดความชัดเจนว่าการลงทุนหรือการระดมทุนประเภทไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบจากกฎระเบียบใหม่นี้ ซึ่งผู้บริหารระดับสูงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีรายหนึ่งท่านก็กังวลนะครับแต่ไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นบริษัทไหนท่านบอกว่าท่านกังวล ว่ากฎใหม่นี่ตรงฉบับนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้การลงทุนในบริษัทเอกชนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นอันนี้จะครอบคลุมหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่นการจัดหาเงินทุนก่อนที่จะมีการเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนครั้งแรกหรือว่า IPO นั่นเองนะครับเพราะว่าตามปกติแล้วจะต้องมีการระดมทุนเป็นรอบๆอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าตลาดหุ้นตรงนี้นับด้วยหรือไม่ก็ยังขาดความชัดเจนในส่วนนี้นะครับ ทีนี้จีนเองก็ได้มีการปรับปรุงข้อมูลสำหรับกิจการต้องห้ามที่ไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาภาคบังคับอันนี้ไม่ได้ องค์กรข่าวก็ไม่ได้รวมถึงแร่ธาตุที่หายาก และในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับทางการก็กำหนดให้บริษัทดังกล่าวเนี่ยนะฮะจะต้องขออนุญาต จากหน่วยงานกำกับดูแลก่อนนะฮะถึงจะสามารถจดทะเบียนในตลาดหุ้นนอกประเทศจีนได้นั่นเองนะครับก็เป็น เรื่องใหญ่ที่เราต้องติดตามกันนะครับว่าทางฝั่งของรัฐบาลจีนนั้นจะมีความชัดเจนออกมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้มาดูทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างในช่วงที่ผ่านมานะฮะสถาบันการเงินก็มีการประกาศผลประกอบการหลายแห่งประกาศออกมาปรากฏว่าน้อยกว่าที่คาดคิดนะครับเพราะเจอเรื่องของค่าแรงของพนักงานที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ 6 รายในประเทศสหรัฐอเมริกาเช่น JP Morgan Chase Co นะครับแล้วก็ Bank of America Citigroup Wells Fargo Morgan Stanley แล้วก็ Goldman Sachs นะครับก็มีการปรับเพิ่มขึ้นสำหรับตัวเงินเดือนให้กับพนักงานในช่วงปี 2564 แล้วก็ได้มีการเปิดเผยการคาดการณ์นะครับว่าค่าใช้จ่ายในปีนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ Goldman Sachs ระบุนะครับบอกว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมาสูงถึงนะครับ23%ที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้โดยค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนสวัสดิการและก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาคมปี 2564 Goldman Sachs เองก็เพิ่งจะขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานเช่นเดียวกับหลายๆธนาคารด้วยนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ Bank of America ก็ประกาศปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อยู่ที่ 21 เหรียญต่อชั่วโมงในเดือนตุลาคมนะครับชั่วโมงละ 600 กว่าบาท โดยตั้งเป้านะครับว่าจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำไปสู่ระดับ 25 เหรียญต่อชั่วโมงหรือ 750 บาทภายในปี 2568 และช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ Wells Fargo ก็ได้ปรับ เพิ่มค่าแรงสำหรับพนักงานรายชั่วโมงนะครับตัวเลขอยู่ที่ 18 จนถึง 22 เหรียญต่อชั่วโมง แล้วแต่ละพื้นที่นะครับไม่เท่ากันนะฮะ ในขณะเดียวกันครับรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาก็กำหนดค่าแรงขั้นต่ำไว้ที่7เหรียญ25 เซนต์อันนี้คือต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางด้านของคุณเอมรี่พอตนี่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Bank of New York ท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับท่านบอกว่าขณะนี้เนี่ยการแข่งขันดุเดือดมากๆครับเพื่อเป็นการดึงดูดพนักงานที่เก่งมีความสามารถ นั่นก็เลยทำให้ค่าแรงนั้นปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย ในขณะเดียวกันการแข่งขันในตลาดก็ทำให้ธนาคารและก็สถาบันการเงินต่างๆต้องขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานโดยเฉพาะตำแหน่งที่ได้รับค่าจ้างสูงนั่นเองนะครับนะเพราะทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเจอประเด็นปัญหาที่อาจจะแตกต่างนะครับจากหลายๆประเทศหลายประเทศยังลุ้นอยู่เลยว่าโควิด -19 เนี่ยจะทำให้ทางด้านของคนเนี่ยตกงานหรือไม่นะครับว่าแต่ที่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยตอนนี้เจออีกหนึ่งปัญหาคือคนลาออกนะครับเยอะพอสมควรเลยทีเดียวหลังจากที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 ก็ทำให้ความต้องการนะครับหรือว่าพฤติกรรมของพนักงานไม่เหมือนเดิมนะครับหลายคนไม่อยากเป็นพนักงานประจำนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอาละครับมาดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้าง ญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นอยู่เหมือนกันสำหรับเจ้าโอมิครอนนะครับที่เริ่มที่จะคลืบคลานไปเมืองต่างๆเนี่ยนะครับถ้าไปดูตัวเลขสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไปเนี่ยเห็นแล้วก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันครับเอามาดูตัวเลขกันครับ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยนะครับโดยบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2564 เนี่ยนะฮะก็ถือว่าลดลงไปแตะ 245,900 ราย ตัวเลขนี้ถือว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี 2507 เลยนะที่มีการเก็บข้อมูลเป็นครั้งแรก แต่แน่นอนครับก็เข้าใจได้เพราะสถานการณ์คือทางฝั่งของญี่ปุ่นยังคงดำเนินมาตรการควบคุมชายแดนค่อนข้างจะเข้มงวดท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด -19 รายงานระบุว่าปี 2514 จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าญี่ปุ่น ลดไปร้อยละ 94 จากปี 2513 จริงๆปี 2513 ก็หนักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปี 2514 แทบจะหายไปหมดเลยนะฮะและเมื่อเทียบกับระดับก่อนการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็ปรับลดลงไปมากถึงร้อยละ 99.2 ซึ่งก็ถือว่าลดลงไปสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ นอกจากนี้ครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติรายเดือนในปี 2514 ปรากฏว่าแตะระดับสูงสุดในเดือนกรกฎาคมมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติตัวเลขนะฮะอยู่ที่ 51,055 รายเนื่องจากว่ามียอดผู้ที่เข้าชมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในกรุงโตเกียวซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคม 2564 นั่นเองนะครับ ส่วนการแข่งขันโตเกียวพาราลิมปิกซึ่งก็จัดขึ้นตั้งแต่ 24 สิงหาคมถึง 5 กันยายน 2514 ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด 25,916 รายที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับนะฮะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแนวทางของรัฐบาลนะครับในการที่จะสร้างแรงจูงใจให้คนเก่งๆจากต่างชาตินั้นเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ตลาดหุ้นไทยแกร่งผลกระทบ bond yield พุ่งเบากว่าตลาดหุ้นโลกจากสัดส่วนหุ้น growth ที่ต่ำกว่าแถมได้กลุ่มน้ำมันพยุงดัชนีด้านโบรกแนะจังหวะเซ็ตย่อตัวเป็นโอกาสเข้าสะสมพูดคุยปรับกลยุทธ์กับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์กสิกรไทย sector ไหนน่าเก็บเข้าพอร์ตที่สุดเวลานี้ ติดตามได้ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินพฤหัสบดีนี้ 9:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ตลาดหุ้นไทยแกร่งผลกระทบ bond yield พุ่งเบากว่าตลาดหุ้นโลกจากสัดส่วนหุ้น growth ที่ต่ำกว่าแถมได้กลุ่มน้ำมันพยุงดัชนีด้านโบรกแนะจังหวะเซ็ตย่อตัวเป็นโอกาสเข้าสะสมพูดคุยปรับกลยุทธ์กับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์กสิกรไทย sector ไหนน่าเก็บเข้าพอร์ตที่สุดเวลานี้ ติดตามได้ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินพฤหัสบดีนี้ 9:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
กระทรวงพลังงานเตรียมหารือกระทรวงการคลังขอลดภาษีดีเซลหลังกองทุนน้ำมันติดลบกว่า 8,000 ล้านบาท ด้านสภาองค์กรของผู้บริโภคจี้ให้หยุดใช้กองทุนอุ้มดีเซลเห็นควรลดภาษีน้ำมันช่วยประชาชน ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจพฤหัสบดีนี้ 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 กระทรวงพลังงานเตรียมหารือกระทรวงการคลังขอลดภาษีดีเซลหลังกองทุนน้ำมันติดลบกว่า 8,000 ล้านบาท ด้านสภาองค์กรของผู้บริโภคจี้ให้หยุดใช้กองทุนอุ้มดีเซลเห็นควรลดภาษีน้ำมันช่วยประชาชน ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจพฤหัสบดีนี้ 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
สนับสนุนโดย Paul French Bakery Cafe and Restaurant.
8:41 น.กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของย่อโลกเศรษฐกิจครับคุณผู้ชมครับราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงขยับสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศเริ่มที่จะมีความขัดแย้งระหว่างกันนะครับก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็อยู่ที่ราคาน้ำมันด้วยประเด็นนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆธุรกิจรวมถึงประชาชนทั่วไปอย่างพวกเรานั้นก็มีการใช้พลังงานเพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นมาภาระค่าใช้จ่ายของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งล่าสุดนะครับทางฝั่งของกระทรวงพลังงานก็เข้าไปพูดคุยหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็รวมถึงกระทรวงการคลังด้วยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเริ่มอยู่ในสถานะที่ติดลบแล้วครับ ท่านวัฒนพงศ์คุโรวาทครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.กระทรวงพลังงานท่านก็กล่าวนะครับบอกว่ากระทรวงพลังงานเตรียมหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อเป็นการขอพิจารณาลดภาษีน้ำมันดีเซล ก่อนหน้านี้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานกบง.ก็เคยเสนอลดภาษี 1-2 บาทต่อลิตรแต่ถูกปฏิเสธ นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ขณะนี้ปัญหาราคาแพงเกินกว่าที่คาดการเอาไว้แล้ว ดังนั้นควรจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการลดภาระให้กับภาคประชาชน ทีนี้ครับจากการติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ยอมรับนะฮะโดยบอกว่าขณะนี้ราคาสูงกว่าสิ่งที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งก็จะมีปัญหาทั้งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด และปัญหาความไม่สงบในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปัญหายูเครนและล่าสุดเนี่ยนะฮะทางฝั่งของตุรกีก็ระงับการลำเลียงน้ำมันผ่านท่อส่งที่เชื่อมต่อระหว่างตุรกีและอิรักจากเหตุระเบิดที่ระบบการขนส่ง ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ตลาดแล้วก็รวมไปถึงนักลงทุนเกิดความกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัว นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต้องเข้าไปอุดหนุนราคาน้ำมันเพื่อดูแลราคาดีเซลในประเทศไทยไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรซึ่งมากกว่าที่ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ นอกจากนี้ครับยังคงต้องดูแลราคาก๊าซหุงต้ม หรือว่า LPG เพื่ออุดหนุนราคาที่318 บาทต่อถังขนาดน้ำหนัก15 กิโลกรัมไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2565 ซึ่งตรงนี้ครับก็จะทำให้สถานะของกองทุนล่าสุดติดลบ 8,782 ล้านบาท แยกเป็นบัญชีน้ำมัน 15,340 ล้านบาท และเงินบัญชี LPG ติดลบ 24,122 ล้านบาท โดยจากผลกระทบต้นทุนน้ำมันที่สูงเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้กองทุนน้ำมันนั้นไหลออกต่อเดือนตัวเลขอยู่ที่ 4,600 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ก็ได้มีการประเมินราคาน้ำมันดิบดูไบว่าน่าจะไม่เกิน 87 เหรียญ50 เซนต์ต่อดอลลาร์ ในกรณีที่จะดูแลราคาดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรนะครับ ซึ่งในขณะนี้ราคาก็ใกล้เคียงแล้วล่ะครับในตลาดโลกอยู่ในโซนประมาณ 84 เหรียญนะครับแต่ ก็มีปัญหาอื่นเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าราคาไบโอดีเซล B100 ก็ทะลุ 60 บาทต่อลิตรโดยกองทุนนะครับก็เข้าไปอุดหนุน2บาท49 สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ภาษีสรรพสามิตจัดเก็บอยู่ที่5บาท99 สตางค์ต่อลิตรครับ ส่วนทางด้านสภาองค์กรของผู้บริโภค ก็ออกมาระบุนะครับโดยบอกว่าราคาน้ำมันและ LPG ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ รัฐบาลเองก็พยายามที่จะตรึงราคาด้วยการใช้เงินกองทุนน้ำมันไปชดเชยทำให้สถานะของกองทุนน้ำมันนั้นติดลบเกิน 8,700 ล้านบาท เพราะฉะนั้นจึงต้องเตรียมกู้เงินมากถึง 2-3 หมื่นล้านบาทมาจัดการภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามราคาพลังงานในตลาดโลกนะครับว่าจะมีโอกาสลดลงมาหรือไม่ถ้าไม่ตรงนี้ต้องมีการปรับกลยุทธ์กันหน่อยนะครับทั้งในเชิงของนโยบายของประเทศแล้วก็รวมไปถึงบริษัทเอกชนด้วยเพราะสิ่งที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อจะสูงขึ้นนะแล้วก็นโยบายการเงินของหลายๆประเทศก็อาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ถ้าหากว่าบริษัทไหนก็ตามหรือคนไหนก็ตามถ้ามีภาระหนี้สินเยอะๆต้องเฝ้าระวังนะครับ เอาครับพาผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งแนวทางที่ถ้าทำสำเร็จได้ตรงนี้ก็จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนั่นคือการสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ามาลงทุนในบ้านเราครับเอามาดูครับ ท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็มาเปิดเผยนะครับว่า ได้มีการเรียนเชิญทั้งกรมสรรพากร และกลต.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เข้ามาหารือกัน ถึงการอนุญาตให้คนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเพื่อเป็นการพำนักระยะยาว ซึ่งสำหรับกระทรวงการคลังเองก็มีการรายงานความคืบหน้าสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับเพื่อที่จะนำไปเสนอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบส.ในวันที่ 21 มกราคมนี้ โดยการหารือนี้ก็จะเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบไปแล้วนะครับในการออกมาตรการภาษีเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุนและธุรกิจสตาร์ทอัพจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้มีความเข้าใจในมาตรการและรายละเอียดที่ตรงกันจึงได้เรียนเชิญเข้ามาพูดคุยกันนะครับก่อนที่จะนำเสนอรายละเอียดในที่ประชุมสบส.ครับ ทั้งนี้สำหรับกรมสรรพากรเตรียมที่จะยกร่างพระราชกฤษฎีกาการกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ที่ถือวีซ่าประเภทผู้พำนักอาศัยระยะยาว ให้สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราร้อยละ 17 ของเงินได้พึงประเมิน ส่วนท่านกรรมการและเลขานุการในคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ท่านรื่นวดีสุวรรณมงคลนะครับท่านก็บอกว่า ได้รายงานเรื่องมาตรการจูงใจต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยตามปกติไม่ได้มีเรื่องไหนที่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ ส่วนความคืบหน้าเรื่องของภาษีคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะ ตอนนี้คณะกรรมการร่วมกัน3ฝ่ายคือกรมสรรพากร สมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทยกลต.เป็นต้น จะพูดคุยหารือกันเรื่องแนวทางเก็บภาษีให้มีความชัดเจนในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเขาจะพูดคุยหารือกันนะฮะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยซึ่งเปิดเผยจากธนาคารแห่งประเทศไทยถึงแม้ว่าตอนนี้โลกของเรานะครับจะมุ่งสู่ทางฝั่งของออนไลน์แต่ปรากฏว่าคนไทยยังคงใช้เงินสดเป็นหลักช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
เรื่องดีๆทั่วไทย ดีดีจะพาไปชมไอเดียสุดสร้างสรรค์ย้อนวันวาน เปลี่ยนโรงเรียนร้างกลางเมืองอุทัยให้กลายมาเป็นโรงแรมหรู 5 ดาว เผยโฉมใหม่ขนมไทยโบราณอลัวสตอฝีมือสาวเมืองตรัง มาในรูปแบบเมล็ดสตอแดนใต้เหมือนจริงจนแยกไม่ออก ห้ามพลาดเช้าวันพฤหัสบดีนี้เวลาดี 9 โมงตรง เรื่องดีๆทั่วไทย ดีดีจะพาไปชมไอเดียสุดสร้างสรรค์ย้อนวันวาน เปลี่ยนโรงเรียนร้างกลางเมืองอุทัยให้กลายมาเป็นโรงแรมหรู 5 ดาว เผยโฉมใหม่ขนมไทยโบราณอลัวสตอฝีมือสาวเมืองตรัง มาในรูปแบบเมล็ดสตอแดนใต้เหมือนจริงจนแยกไม่ออก ห้ามพลาดเช้าวันพฤหัสบดีนี้เวลาดี 9 โมงตรง เรื่องดีๆทั่วไทย ดีดีจะพาไปชมไอเดียสุดสร้างสรรค์ย้อนวันวาน เปลี่ยนโรงเรียนร้างกลางเมืองอุทัยให้กลายมาเป็นโรงแรมหรู 5 ดาว เผยโฉมใหม่ขนมไทยโบราณอลัวสตอฝีมือสาวเมืองตรัง มาในรูปแบบเมล็ดสตอแดนใต้เหมือนจริงจนแยกไม่ออก ห้ามพลาดเช้าวันพฤหัสบดีนี้เวลาดี 9 โมงตรง เรื่องดีๆทั่วไทย ดีดีจะพาไปชมไอเดียสุดสร้างสรรค์ย้อนวันวาน เปลี่ยนโรงเรียนร้างกลางเมืองอุทัยให้กลายมาเป็นโรงแรมหรู 5 ดาว เผยโฉมใหม่ขนมไทยโบราณอลัวสตอฝีมือสาวเมืองตรัง มาในรูปแบบเมล็ดสตอแดนใต้เหมือนจริง
พฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยนะครับที่ยังคงเห็นตัวเลขว่าเรามีการใช้จ่ายเงินสดสูงมากๆครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเผยแพร่โครงการสำรวจการบันทึกพฤติกรรมการชำระเงินประจำวันของประชาชนจากกลุ่มตัวอย่างรวมทั้งหมด 6,020 ตัวอย่างโดยสำรวจในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน 2514 ก่อนที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกที่ 3 นะครับ จากการสำรวจพบว่ากลุ่มตัวอย่างทุกคนยังคงพกเงินสดติดตัวโดย50%ของกลุ่มตัวอย่างก็ยังคงใช้เฉพาะเงินสดในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันใช้เงินสดอย่างเดียวเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ไปใช้ที่ตลาดสดตลาดนัดร้านอาหารริมทางร้านรถเข็น แต่ก็พบว่ากลุ่มตัวอย่างอีกส่วนหนึ่งซึ่งน้อยกว่าในการใช้ชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-payment อันนี้เป็นทางเลือกหลักเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะตีความได้ว่าปริมาณการใช้ e-payment ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องน่าจะกระจุกตัวอยู่ในบางกลุ่ม ซึ่งถึงแม้ว่าผลการสำรวจเนี่ยจะบ่งชี้ว่าคนไทยในกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่92%มีอุปกรณ์ที่รองรับการชำระเงินผ่านระบบการชำระเงินที่เรียกว่า e-payment และเคยทดลองใช้มาแล้วในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับการสำรวจยังเปิดเผยให้เห็นชัดเจนว่าโครงการช่วยเหลือของทางภาครัฐโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งเป็นแรงจูงใจที่สำคัญในการส่งเสริมให้คนไทยนั้นทดลองใช้แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมหันมาชำระเงินด้วยช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมากขึ้น ในขณะเดียวกันครับร้านค้าก็ปรับตัวเพื่อรับชำระเงินด้วย e-payment ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโชห่วยหาบเร่แผงลอยในตลาดนัดหรือว่าการส่งอาหารนะครับทาง Delivery เป็นต้นทำให้สัดส่วนปริมาณการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในช่วงที่มีการสำรวจนั้นสูงกว่าการใช้ e-payment ช่องทางอื่นๆนั่นเอง แต่ผลการสำรวจนี้พบข้อมูลที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าว่าโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐสิ้นสุดลงไป มีกลุ่มตัวอย่างเพียงแค่27%ที่ยืนยันว่าจะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังต่อ อีก36%เขาบอกเขาจะไปใช้ mobile banking นะครับมากยิ่งขึ้นในขณะที่กลุ่มตัวอย่างกว่า65%เขาบอกเขาขอกลับไปใช้เงินสดนะครับ โดยตัวแปรที่จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการชำระเงินที่สำคัญของคนไทยยกตัวอย่างเช่นความเคยชินการยอมรับแล้วก็ความต้องการของร้านค้า รวมไปถึงยังมีความคิดว่าการใช้เงินสดทำได้รวดเร็วกว่าการใช้จ่ายทางออนไลน์นะครับ อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าผลสำรวจชี้ให้เห็นว่าปัจจุบันคนไทยก็ยังคงใช้เงินสดเป็นสื่อในการชำระเงินเป็นหลักนะครับแต่ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยก็หันไปใช้ทางออนไลน์ในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น นั้นจึงคาดการณ์นะครับว่าระยะยาวความต้องการเงินสดก็น่าจะมีแนวโน้มลดลงไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสนับสนุนการมุ่งเข้าสู่การเป็นสังคมที่ใช้เงินสดลดลงของประเทศไทยแต่แน่นอนครับคงต้องใช้เวลาแล้วก็อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับตอนนี้ทางฝั่งของกระทรวงการคลังอยู่ในระหว่างการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะสามารถขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่องทางออนไลน์นะเพื่อเป็นการป้องกันพ่อค้าคนกลางนะครับ ท่านสันติพร้อมพัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ออกมาเปิดเผยภายหลังที่ท่านพลโทหนุนสันสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าพบนะท่านบอกว่าได้เสนอแนะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปศึกษาวิธีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะโดยมีการเปลี่ยนแผงขายลอตเตอรี่ของผู้ค้ารายย่อยกว่า 200,000 ราย เป็นแผงขายแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะเป็นลักษณะของแท็บเล็ตก็ได้นะครับที่จะไปเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ถามว่าวิธีการเป็นอย่างไรวิธีการคือเมื่อผู้บริโภคตกลงซื้อขายลอตเตอรี่ด้วยการกดเลือกตัวเลขที่ต้องการจะซื้อ กี่ใบก็ได้นะครับถ้าตัวเลขนั้นยังอยู่ในระบบเช่นจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 1 2 3 4 5 6 จำนวน 10 ใบ แต่ถ้าหากว่ากดไปแล้วนะฮะมีเพียงแค่4ใบก็สามารถซื้อได้แค่4ใบเท่านั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เมื่อตกลงซื้อลอตเตอรี่กันแล้วก็สามารถชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย หลังจากนั้นครับแผงขายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยนะฮะก็จะพิมพ์ลอตเตอรี่ออกมาให้ตามจำนวนที่ซื้อเพื่อเป็นหลักฐานก็เปรียบเสมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ตามแผงปกติในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งเครื่องมือในการพิมพ์สลากนั้นสำนักงานสลากเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้ที่ลงทุนให้ทั้งหมดเลยโดยเชื่อนะครับว่าวิธีการนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา 80 บาทได้เพราะถือว่าเป็นการตัดผู้ค้าคนกลางออกไปจากตลาดเลยนะครับแน่นอนว่าจะไม่กระทบต่อผู้ค้ารายย่อยเพราะผู้ค้ารายย่อยก็ขายสลากได้เหมือนเดิมนะฮะ ปัจจุบันครับวิธีการเปิดซื้อจองลอตเตอรี่นั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดขายจองกันล่วงหน้าซึ่งก็จะรู้จำนวนเล่มที่ชัดเจนว่าได้กี่เล่มนะครับบางท่านอาจจะได้5เล่มบางท่านได้10เล่ม เมื่อผู้ที่ซื้อจองล่วงหน้าไปรับเล่มที่ซื้อจองเอาไว้แล้ว ก็จะนำไปขายต่อให้กับพ่อค้าคนกลางหลังจากนั้นพ่อค้าคนกลางตามปกตินะฮะเขาก็จะไปรวมเป็นชุด เมื่อมีการรวมเป็นชุดก็ต้องมีการบวกค่าใช้จ่ายเมื่อผู้ค้ารายย่อยไปรับมาในราคา 85-90 บาทก็ต้องมาขายในราคาที่แพงกว่านั้นซึ่งก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้มาหลายสิบปีไม่สามารถแก้ไขได้นะครับดังนั้นท่านจึงให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยลองไปศึกษาวิธีการขายรูปแบบใหม่ ให้มีความทันสมัยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในยุคนี้ครับเป็นยุคที่มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเอามาช่วยขายซึ่ง ถ้าเอามาใช้ได้จริงก็เชื่อนะครับว่าน่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เราช่วงนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่มตินะครับของท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ตอนนี้ก็มีมติในการที่จะผ่อนคลายกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการผลักดันให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นอสังหาริมทรัพย์นั้นมีโอกาสขยายตัวได้มติที่ว่านั้นคืออะไรมาติดตามรายละเอียดกันครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านกล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 มีผลกระทบนะในมุมของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจครับ โดยคณะรัฐมนตรีก็มีมติตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2564 กำหนดหลักเกณฑ์ให้มีการลดหย่อนการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมตามกฎหมายไว้ด้วยอาคารชุดในการโอนและการจำนองห้องชุดสำหรับผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ราคาไม่เกิน 3 ล้านบาทอันนี้เป็นกรณีพิเศษ เพื่อสนับสนุนและก็บรรเทาภาระให้กับภาคประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะครับ และก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการช่วยรักษาระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะครับ ในขณะนี้ก็ได้มีการประกาศของกระทรวงมหาดไทยเรื่องการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุดกรณีห้องชุดตามเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดเอาไว้ ซึ่งก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาและก็มีผลบังคับใช้ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาไปจนถึงสิ้นปีคือ 31 ธันวาคม 2565 นี้ กำหนดให้มีการเรียกเก็บค่าจดทะเบียนการโอน และค่าจดทะเบียนการจำนองห้องชุดซึ่งก็เป็นผลมาจากการจดทะเบียนโอนห้องชุดดังกล่าวในคราวเดียวกันร้อยละ 0.01 สำหรับกรณีที่มีการโอนกรรมสิทธิ์และการจำนองห้องชุดในอาคารชุดซึ่งจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุดตามกฎหมาย แล้วก็จะมีราคาซื้อขายราคาประเมินทุนทรัพย์วงเงินจำนองไม่เกิน3ล้านบาทสำหรับผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบุคคลธรรมดาและมีสัญชาติไทยเป็นต้น อย่างไรก็ตามครับการออกประกาศดังกล่าวเรื่องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุด กรณีที่ห้องชุดตามหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดในรอบนี้จะเป็นการช่วยบรรเทาผลกระทบจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับในสถานการณ์ที่มีโรคโควิด -19 และก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงและเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ และนี่ครับคือทั้งหมดสำหรับย่อโลกเศรษฐกิจในช่วงเช้าวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 8:31 น.กับผมอีวันพจน์และทีมงานวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคบกับ True ดียิ่งกว่าเร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก nPerf 6 ปีซ้อน